สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ นี่เป็นบ้านของเรานะคะ เราก็จัดบ้านไปเรื่อยค่ะ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆ ก็คลายเหงากันไป ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูหนาว บ้านเรานนทบุรีก็ไม่ค่อยหนาวมากนะ แต่วันนี้อากาศออกจะเย็นๆหน่อย อากาศแบบนี้ แก้วกาญจนาหรือว่าอโกนิมาเขาก็จะงามดี นี่เขาจะสดใสเลย เหมือนเขาอยู่ได้ทุกอากาศ อากาศร้อนเขาก็สวยหนาวก็สวย เสือพานก็ยังอยู่ดีนะคะ ถ้าอยู่ในป่าเขาน่าจะพรางตัวได้ดีเนาะ เป็นลายแบบเหมือนลายทหารนะ ลายชุดลายพราง นี่ อันนี้เป็นบอนสีค่ะ ก็ซบเซาใบก็จะเหลือน้อยลง เพราะว่าเขาเป็นบอนสีที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก็ดูหลอมแหลมนิดนึง อันนี้เราก็เพิ่งแยกออกมาได้ไม่นานค่ะ เอาออกนอกตู้ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เอาออกมาไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ลมหนาวโชยมา สภาพก็เป็นอย่างที่เห็น บางกระถางก็เหลือแต่ดินค่ะ นี่ ใบก็นิดเดียวค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ พอหมดหนาวเดี๋ยวเขาจะทยอยแตกขึ้นมา อันนี้เป็นอีเหนาค่ะ คงกระพันชาตรี นี่ต้นนี้ไม่ไม่ยุบตัวนะ ม่วงมงคลเราก็มีเหลืออยู่สองใบ แต่ที่ไม่ยุบนะที่บ้านเราก็จะเป็นพวกฮกหลง อยู่คงที่เลยค่ะ อันนี้เราไว้ในร่มนะ ใบมันก็เลยจะออกซีดนิดนึง เพราะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวบอนสีเขาไม่ว่าจะขยับหาแดดหาแสงอะไรแล้วแต่เนี่ย มันก็ซบเซาค่ะ ไม่ค่อยงามไม่ค่อยสวย นี่นะคะ บ้านใครที่เลี้ยงบอนแล้วบอนสีไม่สวยไม่โตไม่งามนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ บ้านเราก็เป็นค่ะ แต่เป็นบางต้นนะ บางต้นก็งามดี อันนี้เราก็ถ่ายเฉพาะที่ขี้เหร่ให้ดูก่อนนะคะ เผื่อเพื่อนคนไหนที่ท้อใจในการเลี้ยงบอนก็มีเพื่อนนะคะ ของเราก็ดูสภาพแบบนี้ค่ะ นี่บอนสีซบเซาก็มาดูอโกนิมาก่อนนะคะ แดงๆเลยค่ะ ก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะนะคะ ปลูกหลายหลาก แก้เหงาค่ะ ทำยามว่างนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวย สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตต้นไม้ให้เรา เอ้ย ให้ ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ วันนี้ก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ เพราะว่า นั่ง งงกับอากาศค่ะ ตกลงบ้านเรามันจะ ฤดูร้อนหนาวหรือว่าฝนยังไงกันแน่ค่ะ เริ่มสับสนและประเทศไทยนะคะ ว่ามีกี่ฤดู